นูวันนี้นี่ครับ แกงเห็ดเผาะนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลองผ่าเบิ่งครับว่าอ่อนหรือแก่นะฮะ
อันนี้อ่อนนี่
มาดูสิ
นี่
นี่
หน่วยนี่อ่อน
ขาวงาม
แม่น บาดนี้หน่วยนี่แก่นี่
ที่จริงดำก็อ่อนก็ได้
นี่
อ๋อ
หน่วยนี่แก่ เฮาจับเบิ่งหนังมันสิฮู้ นี่หน่วยนี่แก่ โอ้
หนัง
หน่วยนี่แก่
หนังหยาบๆ บ่
แม่น หนังมันสิหยาบกว่ากัน หน่วยนี่แก่ ใกล้สิแก่ เหิมๆ หน่วยนี่อ่อน มันจะปนกันมาบ้าง นี่หน่วยนี่มันสิแก่ โอ้ บ่แก่เด้อนะ
บางทีเฮาก็จะไปเบิ่งมองภาพว่าแต่มันดำแล้วก็แก่ บ่แม่น
บ่แม่น
นี่ ขาวก็แก่ ขาวก็อ่อนได้
บ่อ่อนนี่ นี่อ่อน นี่ นี่ หน่วยใหญ่นี่ นี่แก่นี่ นี่หน่วยแก่ที่ดำๆ ก็กินได้คือเก่า มันก็สิหยาบแน่แค่นั้นล่ะ หน่วยน้อยหน่วยอ่อน มันก็พอหน่วยใดก็เอาหน่วยนั่นแหละเนาะ นี่แก่นี่
เวลาไปซื้อมาบ่สามารถพิสูจน์ได้ว่าอ่อนหรือแก่ ขาวหรือดำ
โอ้ย ผู้ไปเก็บ
เพราะว่าเขาบ่ได้ปาดให้เบิ่ง
ผู้ไปเก็บก็กว่าสิพ้อคือกันนั่นล่ะ นั่นนี่ มันก็บ่แม่นว่า
กว่าสิได้เม็ดหนึ่ง กว่าสิได้ลูกหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อนี่
บางทีไปเบิดมื้อก็บ่ได้พอขีดสองขีด
อันนี้ซื้อมาครึ่งโล โล 300 บาท
นี่ 150
150 บาท
ถูกอยู่นี่
เราไปหา ถ้าพี่น้องว่าถืกว่าแพงน่ะ ลองไปหาเบิ่งเด้อครับ
โอ้ย เบิดมื้อก็บ่ได้ซ้ำนี่
ลองไปหาเบิ่งว่าถืกหรือแพง
เบิดมื้อได้นี่
นี่จากประสบการณ์เคยไปหามาแล้ว เบิดมื้อก็บ่ได้พอ
ซื้อเพิ่นเถอะ
หาหน่วย
อย่าต่อเพิ่นต่อ
ปึ๊บ นี่ครับ เครื่องปรุงเยอะแยะมากมาย ปลาร้า ปลาแดก ปลาตอน ปึ๊บ
ตะไคร้ ปลาร้า เกลือ
จึ๊บ นี่ อาหารพื้นบ้าน นำมาหากินยากกว่าซุมื้อนี้
ก็สิได้ไปเบิดมื้อพุ่นนะ
เครื่องปรุงก็ไม่ยังพี่น้อง ก็มีตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็น้ำปลาร้าปลาแดกเท่านี้แหละ ครับ บ่ได้คือนี่ครับ ผักติ้วนะครับ รสเปรี้ยวนะนี่ อาหารสมุนไพร ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือผักติ้ว บ่ว่าเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ นี่
อ่อนอีกนะ
พี่น้อง นี่ครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงเห็ดเผาะนะครับ นี่ สีสันมันก็บ่น่ากินครับ แต่ว่ารสชาติบ่ต้องพูดถึงนี่ ฟังเสียงหย่ำก่อน กรุบๆ นุ่มๆ หอมมัน หวาน เวลาไปหาพี่น้อง กว่าจะได้เม็ด แต่ละลูก เวลากิน กินทีละห้าเม็ด นี่
เวลาไปหาเขี่ยเอาทีละเม็ด นี่ผักติ้ว ส้มๆ เนี่ย
นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่กินแบบธรรมชาติจั่งซี้ล่ะ อีกบ่กี่ปีเด้ เห็ดพวกนี้อาจจะบ่เหลือก็ได้ เพราะว่าพวกนี้มันบ่สนองตอบต่อสารเคมี สังเกตเบิ่งตอนเป็นเด็กน้อย ไปเลี้ยงควายเนาะ สมัยก่อนใส่ยาม ยามสักกะรีวัดแหม เต็มทุกมื้อ อยู่ตามคันไถนา บ่อยู่ในป่าเด้ ตะกี้อยู่ในตามคันไถนา แล้วก็เวลาไถหุดนาปุ๊บนี่ก็ มันก็ลอยขึ้นตามน้ำ ปัจจุบันนี่ โอ้ หายาก ถ้าบ่อยู่ในป่า นี่ ยำเบิ่งหูเลยว่าแก่บ่แก่
แก่มันก็แซ่บไปอีกแบบ มันก็จะมันๆ
มันมีความแซ่บทางด้านจิตใจอะแหละ มันเป็นความรู้สึก ความทรงจำของสมัยเป็นเด็กน้อย รสชาติแบบนี้
แกงใส่ยานางตัวนี้
เห็นน้ำดำนี่บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง
น้ำยานาง
ใส่น้ำยานางครับ ปกติบ่ใส่ก็ได้ ถ้าบ่ใส่น้ำยานางมันสิออกน้ำสีเหลือง
ๆ สีแดง
อันนี้ใส่น้ำยานางเพราะว่าเป็นสมุนไพร แล้วซดน้ำ ก็มาเมาพี่น้อง เมามาแล้ว เดี๋ยวบ่กี่มื้อครับ ก็สิเห็ดปวก เห็ดโคน
เห็ดละโงกจ้ะ
เห็ดปวกก่อน เห็ดปวกแล้วก็มาเห็ดโคน เห็ดโคนแล้วก็มาเห็ดละ เห็ดกอ เห็ดไข่
นี่แล้วนี่เห็ดละโงกสิมาแล้วนะ
เห็ดละโงกมันต้องช่วงหน้าฝน ฝนตกชุก เห็ดละโงก เห็ดละโงกมันจะออกช้ากว่าหมู่ สมัยตะกี้ไปเลี้ยงควายเนาะ เฮ็ดนานี่แหละ
เห็ดเผิ่งออกแล้วเด้ เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งจะหลังหมู่เลย เห็ดเผิ่งมันจะออก
มามื้อนี้เต็มตลาดนึง
เห็ดเผิ่งหยัง
เห็ดเผิ่งอันขาแดงน่ะ
นั่นเห็ดเผิ่งอันนั้น
ขายาวๆ เห็ดเผิ่งนกยูง
เห็ดเผิ่งไอ้ เห็ดเผิ่งขม ต้องเห็ดเผิ่งบุ่ง เห็ดเผิ่งท่าม เห็ดเผิ่งไอ้หยังล่ะ มันต้อง ดินต้องชุ่มฉ่ำ ตั้งแต่สมัยน้อยเนาะ ดอกส่ำจานนี่แหม แต่ว่าซั่นดังตับตับ โอ้ย ม่วน เอิ้นเห็ดเผิ้งบุ่งสมัยก่อนน่ะ ดอกมันส่ำจานนี่ ใหญ่กว่าจานอีก แต่ซุมื้อนี้ โอ้ย หาสิกินก็บ่มี ตามยุคตามสมัยเปลี่ยนไป ป่าก็สิทำลาย มันก็เลยนี่แหละ